สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำหนังสือนะครับชื่อหนังสือว่า SolidWorks Flow Simulation นะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น CFD Analysis by SolidWorks นะครับ ในส่วนของเนื้อหาหนังสือนะครับก็จะเป็นลักษณะของ Case Study นะฮะทั้งหมด 14 บท 14 เคสนะครับซึ่งจะแนะนำนะฮะขั้นตอนการวิเคราะห์นะครับเป็นแบบ Step by Step ซึ่งเข้าใจง่าย แล้วก็ครอบคลุมหลักการเรียนรู้นะฮะที่ทาง SolidWorks ใช้สอนทั่วโลกยกตัวอย่างเช่นนะครับเป็นการวิเคราะห์การไหลภายในท่อนะครับเพื่อหา pressure drop นะครับการไหลภายนอกนะครับเพื่อหา drag force นะครับการไหล วิเคราะห์ลักษณะของอุณหภูมินะครับเป็นการถ่ายเทความร้อนนะครับ การวิเคราะห์ลักษณะของใบพัดนะครับเพื่อหาประสิทธิภาพนะครับของพัดลมนะครับปั๊มน้ำนะแล้วก็ blower นะครับเป็นต้นนะฮะก็มีเสริมนะครับในส่วนของการหาความแข็งแรงนะครับของชิ้นงานนะครับเมื่อรับแรงดันจากการวิเคราะห์ด้วย CFD แล้ว ก็เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับอาจารย์ผู้สอนนะครับแล้วก็วิศวกรรวมทั้งผู้ออกแบบทั่วไปนะครับโดยเฉพาะ ผู้ออกแบบที่ใช้งาน 3D CAD อยู่แล้วนะครับที่ต้องการนะครับเครื่องมือที่ใช้งานง่ายนะครับสามารถต่อยอดจาก SolidWorks 3D CAD นะครับเพื่อใช้งานการวิเคราะห์ด้านการไหลนะครับโดยเฉพาะแล้วก็ การวิเคราะห์ การถ่ายเทความร้อนนะครับ ก็นอกจากนี้นะฮะยังเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับแล้วก็ผู้ที่ใช้งานอยู่แล้วบ้างนะฮะก็สามารถที่จะใช้หนังสือเล่มนี้ได้เหมือนกัน สิ่งที่จะได้นะครับหลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับก็คือ รู้นะครับขั้นตอนนะครับของการวิเคราะห์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คืออย่างเช่นข้อหนึ่งนะครับก็คือรู้ว่าการ input ค่าต่างๆเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับเราต้องเตรียมโมเดล3มิติอย่างไรนะครับแล้วก็การป้อนค่านะครับ input ที่เรามีเนี่ยป้อนค่ายังไงนะครับแล้วก็ในส่วนของขั้นตอนต่างๆนะครับก็จะมีลักษณะของ step by step อยู่แล้ว สุดท้ายนะฮะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผลลัพธ์ที่ได้เราจะแสดงเป็น report หรือรายงานอย่างไรได้บ้างนะครับเพื่อให้ ผู้ที่อ่าน report ของเราสามารถเข้าใจได้ง่ายนะครับภายหลังจากที่ได้ขั้นตอนดังกล่าวแล้วนะครับจะทำให้เราสามารถเข้าใจนะครับ การวิเคราะห์การไหลด้วย SolidWorks Flow Simulation นะครับเพื่อนำไปต่อยอดงานนะครับงานดีไซน์ของเรานะครับได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ในส่วนของการซื้อนะครับก็สามารถติดต่อที่บริษัททางบริษัท AppliCAD โดยตรงนะครับแล้วก็ทาง ศูนย์ train ของเรานะครับทาง DETI นะฮะ DETI นะฮะสถาบัน train ของทาง SolidWorks ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ AppliCAD แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้นำไปวางที่ shelf ของ C1 นะครับทั่วประเทศนะครับสามารถที่จะหาได้ นะครับ